Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ ผม Chat Turbo นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลงานนะครับ จากที่ร้านนะครับ คือโบคู่ไทเทเนียมครับ กับชุดอินเตอร์โบเดี่ยว เป็นงาน powder coat สีดำนะครับ มาดูเนื้องานกันนะครับ คันนี้จะเป็น New Shape ครับ ห้องเครื่อง D-Max ครับทำเป็นโบคู่นะครับ ไทเทเนียม แล้วก็มาดูคัน หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า โบเดี่ยวนะครับ จะเป็นห้องเครื่องสีดำนะครับ ชุดท่อสีดำ powder coat นะครับ
Audio Jungle.
ครับ ก็คันนี้ก็จะมีความจุดเด่นก็คือคันนู้นจะเป็นโบคู่นะครับ แต่คันนี้ก็เป็นโบเดี่ยว คือเป็นท่อสี powder coat นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า คันนี้ powder coat ดำนะครับ แปลงหน้าเป็น สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น New Shape นะครับ แต่ห้องเครื่อง D-Max ก็จะเป็นไทเทเนียมครับ เสร็จพอดีพี่สไลด์เข้ามารอนะครับ เดี๋ยวเข็นรถขึ้นก่อนนะครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
อ่าคราวนี้เราจะมาดูเนื้องานไทเทเนียมกับเนื้องานสีดำนะครับ powder coat นะครับ ว่า เนื้องาน ตัวเนี้ยจะเหมาะกับห้องเครื่องลูกค้า หรือว่าลูกค้าอยากได้ไทเทเนียมหรือสีดำเรามาดูเนื้องานกันนะครับ
ครับ จุดเด่นและความต่างของงานไทเทกับงานที่มันเป็น coat ดำเนี่ย powder coat ดำเนี่ย มันมีจุดเด่นต่างกันยังไงบ้างครับ
จุดเด่นของแต่ละแต่ละชิ้นงานผมมองว่ามันมันมีจุดเด่นทั้งคู่แล้วแต่ความเหมาะสมตามห้องเครื่องที่ลูกค้าอยากได้แล้วก็ตามงบนะครับสีดำก็จะเป็นออกสไตล์ดูเรียบหรูครับดุดุครับแต่ไทเทเนียมก็จะดูออก อ่าสุดอะไทเทเนียมคือมันสุดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือ อ่าสีสันมันก็จะออกสวยๆลูกสีของไทเทเนียมมันก็จะดูแบบดูสะอาดดูดูเนียนตาครับ แต่สีดำผมมองสีดำมันก็สวยอีกแบบหนึ่งครับไทเทเนียมก็มี รูปแบบที่มันสวยไปอีกแบบหนึ่งครับอย่างนี้ต้องอยู่ตามที่ลูกค้าพอใจมากกว่าครับตามงบลูกค้าหรือตามที่ลูกค้า ชอบ เนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดคือลูกค้า แต่งสไตล์ของเครื่องแบบไหนที่จะ เลือกไทเทเนียมหรือเป็นมิเนียมสีดำเข้าไป ผมมองนะครับเป็นจุดสำคัญที่สุดกับการแต่งรถที่ลูกค้ามีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ
ครับแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเอ่อกระแสเทอร์โบคู่กำลังมาเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าเทอร์โบคู่กับเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยถ้า การใช้งานจริงเนี่ยวิ่งบนถนนจริงเนี่ยมันมันให้ความรู้สึกต่างกันยังไงบ้างครับ
ผมว่าเทอร์โบคู่นะครับมันใช้งานตามปกติได้นะครับแต่เราต้อง โบมันต้องไม่ใหญ่มากผมมองโบใหญ่มันก็มันใช้งานได้จริงนะแต่คือถ้าเราไปใช้ชีวิตประจำวันจริงๆแล้วอ่ะ เอาแบบใช้ชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะมันค่อนข้างต้องตอบว่าเลยว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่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 เหมือนโบเดี่ยวโบเดี่ยวโบมาจากโรงงานขับยังไงก็เราใช้ชีวิตประจำวันได้อยู่แล้วแต่โบคู่อ่ะ ถ้าร้อยทั้งร้อยขับใช้งานทุกวันอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับแต่คือถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้ได้สมมุติว่าเราขับจากกรุงเทพไปชลบุรีไปเชียงใหม่ถามว่าไปได้ไหมผมมั่นใจว่าไปได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาแน่และอารมณ์การขับเนี่ยโบคู่มันจะมาลึก มาดึงมันมาลึกมาลึกกว่าโบเดี่ยวครับเวลาบูทติดแล้วมันลึกเลยครับแต่โบเดี่ยวมันก็เหมือนที่เราขับใช้งานปกติทั่วไปครับถ้าเป็นโบใหญ่มันก็ตามบูทตามเทอร์โบนะครับ
ครับก็ถ้างั้นสุดท้ายเนี่ยอยากฝากอะไรให้กับคนที่กำลังลังเลกำลังเลือกกำลังตัดสินใจอยู่บ้างว่าเอ๊ะอยากได้งานไทเทหรืออยากได้งาน powder coat ดำงานไทเทมีกี่แบบงาน powder coat ดำมีกี่แบบหรืออยากได้โบคู่หรือโบเดี่ยวดี
ถ้าอย่างนี้ต้อง ลูกค้าต้องมีโจทย์มาให้ทางทางทางที่ร้านเรานะครับว่าลูกค้าอยากได้โบคู่เราก็จะมองว่าเอ้ยเราก็จะมาคุยกันว่า อ่ะโบคู่เป็นไทเทเนียมหรือว่าโบคู่เป็น มีเนียมสีดำนะครับเป็น powder coat เราก็ต้องดู สิ่งสำคัญคือที่สุดคือลูกค้าต้องมีโจทย์มาให้ที่ร้านแล้วก็งบประมาณนะครับว่าลูกค้าอยากได้ประมาณไหนงบเท่านี้เท่านี้เท่านี้ อยากได้ไทเทเนียมเราก็จะจัดให้ครับถ้าเป็นมีเนียมโค้ดดำเราก็จะจัดไปอีก step หนึ่งครับ ถามว่า มันแตกต่างกันไหม มันแตกต่างตรงเรื่องความสวยงามครับอยู่ที่ความพอใจลูกค้าเอาง่ายๆดีกว่านะมันมันมันตอบไม่ได้ว่าอันไหนมันสวยกว่ากันแต่ สิ่งใดนั้นคือ ต้องอยู่ที่ลูกค้าเป็นคนเลือกครับแล้วก็ความพอใจครับแล้วก็ตามงบงบประมาณด้วยครับ
ครับผมถ้างั้นสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยตอนเนี้ย อ่าอยากจะติดต่อสอบถามอยากจะพูดคุยอยากจะปรึกษาว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยอ่า มัน เหมาะกับอะไรสามารถติดต่อกับทางพี่ชัดได้ได้ได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อผมได้ทาง Facebook นะครับชัช Turbo นะครับก็จะมีหรือไม่ทางเพจหรือว่าทาง Line แอดนะครับ แล้วก็หรือเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรผมก็ได้ก็คือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับว่าแล้วก็ส่งรูปห้องเครื่องมาว่าเอ้ยเรามีงบประมาณเท่านี้ หรือว่าเราจะเอาเป็นห้องเครื่องไทเทเนียมดีหรือว่าเป็น powder coat ดำดีครับมันก็เรามาพูดคุยกันว่าเราเราจะจบที่เท่าไหร่ แต่คือผมทำตั้งแต่งบหมื่นนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาแสนอัพนะครับแต่ก็คือเรามาหาที่จบว่าเราจะจบมันอยู่เท่าไหร่ครับ ตามตามงบตามนี่เราผมก็จะคัดว่างบเท่านี้ได้ชุดนี้นะครับได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่สามารถปรึกษาได้โทรมาปรึกษาหรือว่าส่งรูปมาห้องเครื่องมาว่าอยากได้ประมาณนี้อะไรนะครับส่งได้ครับ
ครับ ก็สรุปว่าสามารถโทรมาปรึกษาได้ไม่ไม่เจ็บแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ไม่เจ็บอ
เอ้ ยืโทรหาชัด
มถ้าไม่เจ็บก็ต้องไม่จบนะ
<laughs>
เจ็บอยู่แล้วแต่จบ
อ๋อ
<laughs> เจ็บแต่จบนะครับต้องบอกเลยว่าเจ็บแต่จบถ้าเราเสียรอบเดียวแล้วเรา ทำงานคือเราแต่งรถอะถ้าถ้าเรา ผมเจอหลายเคสนะครับตรงที่แบบว่าประหยัดงบอะไรเงี้ยครับแบบว่า save นู่น save นี่จะสรุปสรุปแล้วก็ต้องกลับมาเพิ่มเติมมันไม่มันเจ็บแต่มันมัน มันไม่จบอะครับถ้ามันเจ็บ จบทีเดียวถ้าเราวางแผนการแต่งรถตั้งแต่ตอนแรกที่เราเราทำอะ มีแนวทางของเราตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับมันจะเสียแค่รอบเดียวแต่ถ้าเราไม่มีแนวทางเราเปลี่ยนไปตามกระแส ตามที่เราเห็นแล้วชอบสวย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 ใส่ไปสรุปว่าห้องเครื่องมันก็ดูไม่เรียบร้อยครับเราต้องศึกษาตั้งแต่ตอนแรกนะอย่างถ้าผมแนะนำผมมองว่า ผมอยากแนะนำลูกค้าให้ศึกษาตั้งแต่ห้องเครื่องตั้งแต่ตอนแรกว่าวางแผนมาเลยว่าอยากได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ครับ ผมว่าจะจบกว่าครับ แล้วก็ ฝากเรื่องผลงานที่ร้านครับ ร้านชัชเทอร์โบเนี่ยก็คือเราทำเก็บห้องเครื่องนะครับเก็บห้องเครื่องเดินไทเทเนียมโบคู่นะครับแล้วก็งานชุดสำเร็จพวกชุด kit ชุดไทเทเนียมหรือหม้อน้ำอินเตอร์อะไรเงี้ยผมมีหมดนะครับถ้อยเสีย ก็ฝากผลงานมาด้วยนะครับก็มีอะไรหรือว่าสนใจสินค้าตัวไหนของทางร้านเนี่ยสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ